พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์
รอบหน้าเขาจะมาใหม่อ้าวเหลือ4 คนจัดหนักจัดเต็ม กินตับอ้าวอาจารย์เรียกร้องมาบอกให้กินตับ
พบกับกำนันสไตล์
เอ้าใครตับได้มันที่สุด
น้ำลายโอ้โห
พี่ปอนดูใครตับมันที่สุดจับคนนั้นได้ที่หนึ่งไปเลยเอาโทรศัพท์ไปเลยเราแจกโทรศัพท์ เราแจกโทรศัพท์ค่ะแจกโทรศัพท์นะคะขอ
오빤 강남스타일.
เอ้ารอบนึงใครเต้นมันคือเอาโทรศัพท์ไปเลย
강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
เอาคนไหนดีคนไหนดี
4562 4561 4562 จับใหม่ทั้งสองพันนะครับ
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะคะ
แล้วจักรยานนะครับ เด็กชายกิติพงศ์นรากรเกียรติหมายเลข600 600 600ใช่ไหมครับ600ใช่ไหม เอาถูกต้องอยู่ครับอยู่ครับ
ยืนข้างๆจักรยาน
เอาจักรยานคันที่หนึ่งแล้ว
ยืนไว้เลยลูกยืนไว้เลย
ยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน เอาคันที่สอง เด็กชายวัชรินทร์ภูเขียว638ภูเขียว2 ปีใจเย็นใจเย็นแม่แรงต่ำเสา
ช้าๆก็ได้คุณแม่คะ
เอาจักรยานสองคันครบนะครับจักรยานสองคันครบแล้วนี่เป็นพัดลมนะครับเดชาบุตรโคตร เดชาบุตรโคตร168 1681 1682 1683
เอาเพลงหยุดแล้ว แข็งไม่ใช่แข็ง ตัวครับสายสะโพกเยอะๆหยุดแล้ว ตัวเล็กก็อยู่กับเขาบ่นี่
ตัวเล็กก็หยุดนะคะอาจารย์โตเอาขออีกรอบนึงค่ะอาจารย์สบาย
เก่งเลยตัวเล็ก อีกรอบหนึ่ง
ไม่รู้จะให้รางวัลใครมากที่สุดทุกคนเก่ง
พิชาเต้นหน่อยสติชา นี่คือท่าน้องไก่ของแท้จากเทศบาล2 นี่ท่าน้องไก่นะเนี่ย เกือบไม่รอดแล้วน้องไก่
ฉันว่าให้รางวัลทุกคนดีกว่าทุกคนเยี่ยมมากเลยค่ะ
สายมากไปหน่อย ได้หมดใช่ไหมเนี่ย
ฉันให้หมดเลยดีกว่าค่ะเพราะทุกคนเก่งมากเลยค่ะ
เอามอบ
คุณแล้วแจกรางวัลทุกคนเลยนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะ
ปฏิภาณไหวพริบดีมาก เอ้าเต้นไปด้วยรับไปด้วย
เต้นไปด้วยรับรางวัลไปด้วย
โชว์น้องไก่อีกรอบหนึ่ง
วันนี้เรากินจับโกะพอแล้วค่ะ
จากโอเมื่ออ่อนล้าปวดแค่ปวดขาหน้ามือ
ถ้าอยากได้ขนมต่อแถวเลยนะคะเทศบาล6
ขายาว
เทศบาล
ปลาตัว
ต่อแถวเลยค่ะต่อแถวเลยนะคะ
ขาโคขาโค
วันนี้เหนื่อยหรือยังลูกจับโกะเหนื่อยยังโตพอค่ะ
พี่โจขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ได้กบเต็มห้องเลยนะคะ เดี๋ยวเรารับรางวัลเลยจะไปดีนะคะ
ได้
รับรางวัลเลยค่ะ
กับสุดยอดเทคโนโลยีพลังเสียง ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความฝันอีกต่อไป กับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับในเรื่องราวของเครื่องเสียงติดรถยนต์ ดาว700ผ่อน7ชั่วโคตร <laughs> อันนั้นก็โหดเกินไปครับไม่ใช่ครับ โดยเฉพาะเป็นพิเศษครับในเรื่องราวของเครื่องเสียงรถยนต์ฝากกันไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจ วาราโก้ ที่ทั้งหลาย สุดยอดเทคโนโลยีของดี เลือกด้วย